สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนสิตำแจ่วพริกดิบให้เบิ่ง อันนี้แจ่วพริกดิบป้าเดือนไปซื้อพริกหยวกมาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปนกันกับพริกแดงๆ นำ ป้าเดือนบ่ได้คั่วเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนปิ้งใส่เตาอบ ปิ้งใส่เตาอบก็ใส่หอมแดงไปนำ แล้วก็ใส่กระเทียมไปนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ป้าเดือนก็สิมีน้ำปลากับน้ำตาล บีบน้ำบักนาวผสมนำเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าปรุงแจ่ว ไว้กินกับปลาทอดปลาหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ คันเราบ่อยากกินกับปลาทอด เราก็บ่อยากกินจั่งซี้ก็ผัดใส่หมูก็ได้ เอาใส่หมูบ่ต้องใส่น้ำมันหมูเด้อค่ะเด้อ เอาน้ำใส่แล้วก็เวลาน้ำเดือดแล้วก็เอาหมูไปใส่ หมูก็จักประมาณจัก 3 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ พอหมูสุกดีแล้วเราก็เอาพริกอันนี้ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ เอาไป เขาเอิ้นพริกสด พริกสดหมูสับเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเฮ็ดกินประจำ น้ำปลานี่ก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำบักนาว คันเราอันนั้นก็ใส่ แล้วแต่เราตามใจชอบ ผู้ลางคนก็มักผงชูรสก็ใส่ ผู้ลางคนมักรสดีก็ใส่ แล้วแต่เขาเจ้าสิใส่เนาะ อันนี้ป้าเดือนก็ตำแหลกเอาเนาะค่ะเนาะ ตำแหลกคักแล้ว ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมก็หลายเติบเด้อค่ะเด้อ จั่งค่อยนั่น พริกสด ใส่น้ำตาล มันสิเป็นรสกลมกล่อมเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้มัก ผู้ลางคนก็ใส่ผงชูรสก็ได้ แต่ว่าป้าเดือนบ่ได้ใส่ผงชูรส เพราะว่าเราลอกแล้วตำบ่โดนมันก็แหลกก็ละเอียดเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนก็สิได้เอา นี่ เบิ่งบักอึป้าเดือนก็สิบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ป้าเดือนก็สิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ ป้าเดือนสิเฮ็ดเสี้ยมบักอึกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เวลานั้นเราไปผัด เราเอาไปใส่หมู เขาเอิ้นพริกสดหมูสับ เอาใส่หมู แล้วก็มากินกับข้าวเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวแซ่บแซ่บ เบิดแล้วพี่น้อง เอาครกไปเก็บก่อน ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมนำเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมใส่หมากนาวนี่ หมากนาว แต่ว่าใส่บ่เบิดดอก ป้าเดือนบ่มักส้มเนาะ ใส่บ่มักส้มปานใด เอาไว้ถ้ากินนำ แล้วบัดทีนี้ก็เอาไปใส่หมูสับนำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดพริก อั่น หมูสับ มื้อแลงป้าเดือนสิได้เฮ็ดไว้ให้เพิ่นกินนำ ป้าเดือนไปซื้อมา ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มีอั่นตำบักพริกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตำพริก วิธีผู้เขาเจ้าบ่กินผงชูรสก็เฮ็ดแบบป้าเดือนน่ะ ผู้ใดเขาเจ้ากินผงชูรสก็ใส่ตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันใดก็บ่เป็นสูตรตายตัวจักแนวดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ก่อน หวัดดีค่ะ